น้องอ้อมบัณฑิตพิการทางสายตาเรียนจีนด้วยอักษรเบรลคนแรกของไทยรับพระราชทานปริญญาบัตร น้องอ้อมนันทพรก้อนรำรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตรุ่นที่ 18 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาต่อสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตรุ่นที่ 18 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายโดยปีนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมสมัติศรีเผ่าสวัสดิ์เข้ารับปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พลโทศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์นพดลวรอุไรเข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำปีนี้มีบัณฑิตทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตการแพทย์ ทบูรณาการรุ่นแรกและมีนางสาวนันทพรก้อนรำบัณฑิตพิการการมองเห็นที่สำเร็จการศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาจีนคนแรกของประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มฟล.จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 ณ หอประชุมสมเด็จย่าเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชยาพรวัฒนศิริอธิการบดีเกล้าถวายสูจิบัตรศาสตราจารย์พิเศษดร.วันชัยศิริชนะนายกสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีผู้ก่อตั้งกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมสมัติศรีเผ่าสวัสดิ์เข้ารับปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์สาขาวิสัญญีวิทยาเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับในวงการแพทย์และราชการทั่วไปทั้งระดับชาติและนานาชาติ พร้อมกันนี้พลโทศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์นพดลวรอุไรเข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำด้วยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ดำเนินการร่างหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตที่สำเร็จไปแล้วสามารถทำงานร่วมกับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถอยู่ในชุมชนต่างๆได้เป็นอย่างดีเพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในส่วนภูมิภาคของประเทศตามที่สภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอนุมัติ สำหรับปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งระดับบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตจำนวน 3,252 คนโดยมีนางสาวนันทพรก้อนรำบัณฑิตภาการที่การมองเห็นคนแรกของประเทศไทยที่เรียนภาษาจีนโดยใช้อักษรเบรลภาษาจีนเป็นสื่อหลักในการเรียนการสอนตลอดหลักสูตร 5 ปีของสาขาวิชาการสอนภาษาจีนสำนักวิชาจีนวิทยาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมกับบัณฑิตรุ่นแรกจากสำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์และสำนักวิชาการแพทย์บูรณาการและบัณฑิตจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์อุตสาหกรรมเกษตรวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางเทคโนโลยีสารสนเทศศิลปศาสตร์การจัดการ นิติศาสตร์ นวัตกรรมสังคม วิทยาศาสตร์สุขภาพ พยาบาลศาสตร์ แพทยศาสตร์ และเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระไตรยตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวาทความว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประจำปีการศึกษา 2562 ในวันนี้ขอแสดงความชื่นชมต่อผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ความรู้ความสามารถที่บัณฑิตได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนนั้นเป็นสิ่งที่แต่ละคนจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในการทำงานตลอดจนการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความสามารถหลากหลายสาขามาปฏิบัติแก้ไขให้สำเร็จผลบัณฑิตทุกคนจึงควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาใช้ให้ประสานส่งเสริมกันและร่วมมือร่วมความคิดอ่านกันด้วยความสามัคคีกลมเกลียวถ้าแต่ละคนพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจกันโดยมีเป้าหมายร่วมกันคือประโยชน์ของส่วนรวมแล้วก็เป็นอันหวังได้ว่าบ้านเมืองเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและพัฒนาก้าวหน้าขึ้นได้อย่างร่มเย็นเป็นผาสุก ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนและผู้มาร่วมในพิธีนี้ทุกท่านประสบความสุขและความสำเร็จสมปรารถนาโดยทั่วกัน ข่าวที่เกี่ยวข้อง